ต่อไปนี้ผมไปแต่งงานเต้นฝ่ายชายที่นี่ไป แต่งกับฝ่ายหญิงสุชาดา ทีนี้การนี้ไปแต่งงานผมมีมาแลหรือข้าวอ้อดีครับว่าหรือข้าวอ้อป้าได้ดี
ก็แล้วแต่เหนื่อย
อ้าวไม่ใช่ก็รอขึ้นกวน ข้าวอ้อแต่งงานนั้น
มันแต่งงาน
ครับ
เกิดวันไรน้อง
ผมเกิดวันอังคารครับ
วันคาร
ครับ
คนเกิดวันคารโบราณว่าแย่หนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยหนักหน้า เกิดวันคารสู้ชีวิตวิกฤตชีวิตมันไม่เป็นชีวาเกิดวันคารอนาถาทุกยากลำบากกาย คนเกิดวันคารไม่ดีน้องเออ เกิดวันจันทร์นะน้อง
อ๋อ แน่บัญชีลาว ว่าผมเกิดวันอังคารแล้ว
ตายหูเงินนะเกิดวันจันทร์ว่า ตกลงเกิดวันไรหรอ
วันอังคารครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวหม้อได้เดี๋ยวเปลี่ยนวันก็ละ
เกิดวันคารปีไรหรอ
ปีมาโรงครับ
ปีมะโรง
ครับ
ชวดฉลูขานเถาะโรงสิงช้างลีโอไฮเนเก้น
เออนับไม่ได้สักลังเนี่ย
คนเกิดปีมะโรงวันอังคารเป็นคนที่ไม่ขี้คลานทักยันนะ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ทำไมใครเลย ถูกไหมหรอ
โตกันแล้ว
แม่นเยอะ
ครับครับครับ
คนเราเกิดมาไม่แน่นอนน้องเออวาสนาไม่เท่ากัน เกิดปีมะโรงวันคารเกิดเดือนไรแล้วน้อง
เกิดเดือนไอครับ
เดือนไรวะ
เดือนไอ
เดือนอาย เดือนอาย เพิ่นดื้อลางเดือนอาย
หม้อได้ไม่รู้จักเดือนไอนะ
เดือนอาย นี่มันเป็นดื้อลางเดือนอาย มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
พอใกล้ได้แล้วครับ
ไปร้อย
แต่แรกมีหน้าเนี่ยแต่พอใกล้แล้ว
กูแรงมีนาคม
หน้าปอผมนี่คมเพิ่งเจอต่อแต่ปอใกล้นี่ ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีหน้า
ไอ้ไรหลงหันโอบาแล้วมัน
เราได้บาได้เจอแล้วกูบากันเลยก็ตุ้นกูแล้ว
แล้วมึงเกิดเดือนไรหลง
ว่าเดือนไอล่ะ
เดือนอาย เพิ่นปลื้นหลางเดือนอาย คุณแล่หม้อมาจังมอนพบเคยคือเดือนอาย เดือนอาย อ๋อ
ไอ้ไรเหมือนหัวอยู่เนี่ยนะ
ว่าว่าคุณนึกออกแล้ว คุณคุณนึกออกแล้วนึกออกแล้ว มึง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 เคยเคยอะไรนั่งหลังปลาบูทองไหมหรอ
ใช่
ตึงตึงตึงอีเอ้ยหนังเอกมันมันเกิดเดือนไรอ่ะ
เดือนเจ็ด
ที่ตึงอีไอนี่มันน้องตีเอ้ยใช่ไหม เพราะมันอ่อนวัยเอ้ยสองเดือนหรอ เท่ากับเดือนไอนี่เดือนห้านะเพราะว่าอีเอ้ยมันเดือนเจ็ด เพราะอีไอมันอ่อนวัยเอ้ยสองเดือนแต่กับเดือนไอนี่เดือนห้าถูกไหมหรอ ถูกไหมอ่ะ
ไอ้ไรวะ
ทุกไม้เราเดินนายนี่แหละนะนะ
ไอ้ไร ตำราน้อย
ปลาบูทองนั่น
ปลาบูตองน้อย
ให้ปลาบูทองในข้าวอยู่ในอ้อยสั่งนั่น ที่ได้กับปลาพ่อยมานี่กันก็อย่า
ให้ดาวปลาทุก
นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละ ที่ที่ว่าไปขี้ควายในบางราจันนั่นก็อย่า
ให้คราวเลย
เออมัน จะรูปเหลวเหลืองเลยอ่ะ
ปินาดงอ่าอ่าเดี๋ยวบายชาติเห็นไหมเว้นไว้จำเลยกูกัน กูอดีตไตหม้อนี้ ในทะเลอยู่ที่ไหนอ่ะนี่
แล่น้ำล่วง
เห็นเพื่อน
น้องกูแล่ได้เพนนี่ก็ไปเล่นวาวกูแล่รู้ว่าวาวนี้ขึ้นวาวนี้ลง
ผมสักจิต
ทำจะทำไรหมดเลยอัน เกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอนะ
กับ
คนเกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอไม่ยิ่งกับชายไม่ใจก็ยิ่ง
อืม
ถ้าแรงออกไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
ถูกไหมเนาะ
มันนะ
เรื่องจะตาคนเราไม่แน่นอนคนเวลาดวงดีทำไรดีหมด คนเวลาที่ดังดวงมันดีๆมันขึ้นอยู่กับราศี มันมึงนี่เวลาไปเหี่ยวนี่ตกราศีกุม
พอมันเนี่ยก็ไม่ราศีคุ้มกับราศีเปลืออะไรกู นุกก่อน
แล่ตามลักษณะอู้เข่งนะน้องนะ
ห่อแห้ง
อันนั้นนะ
อู้เข่งน้อย
หน้าดำคำเครียดน้องเออมึงราศีไม่ดีเลย ปีนี้มึงเป็นคลอนั่น ทำไรหวังตัวน้องเออไม่ได้เพื่อนป้องไรอยู่
ผมนี้
นั่นแหละ ศัตรูของมึงมันเป็นผู้ชายผิวดำแดงหน้าแข็งขึ้นแกลด หอกแค่เตะบุง
ก็หอกแค่เตะบุง ไม่อ่อนปอบ รัดดวงบานมึง แหล่หรือเป็นเน็ตบุง
หน้ามันแหละกูแหล่พิษ
ใช่ไหมต้นตอมรักดอกอะวะ
ดวงชะตาราศีมึงไม่ค่อยดีน้องเออต้องทำคลอดูแลจะมั่งนะ
ครับ
แต่ไปในกลางค่ำกลางคืนไม่ต้องกลัวเคยทำไรมึงไม่ได้ เพราะมึงนี่มีดีในตัว
ตรงน้อย
ข้างตับอะนะ
อ๋อกูตีดองเล่าเลยจริงมาบากับกู ให้รวยไรก้องกัน
นี่ทำไรตามมวยเลยไอ้
ครับ
นี่พ่อแม่ยังอยู่ไหมแล้วน้อง
ฮะ
ว่าพ่อแม่ยังอยู่เลยไหมน้อง
พ่อแม่ตายไม่แล้วครับ
กินกำปลาน้องนะ
ครับครับ แม่นขึ้น แม่นอุบัติ
แล้วถึงยังเมียไหมน้อง
ฮะ
ว่าเมียนั้นเคยมีไหมน้อง
เคยมีกับแต่ว่าเลิกกันแล้ว
เคยได้แล้วแต่ว่านะ
ครับ
เมียนั้นเคยได้แล้วนะ
ครับ
ร้อยไม้น้อง
ร้อย น้ำเกี้ยวไรกันล่ะ กูมาแลดวง
แล้วถึงเมียไปไหนแล้วตอนนี้
เมียมันตุ่มผมได้แล้วครับ
เมียเมียทุ่มแล้ว
ครับ
กินตกผมไม้น้องนะ
ครับครับ
ห้าไม่ละไม่หรอกเมียมึงเงิน
ห้าแล้วครับ
ได้ละไม่หรอก
ไม่ตีครับ
กินกินขู่ยังไม่ถึงกันน้องนะ
ครับครับ ต่อได้ถึงนะครับ
ต่อพบกันนู่นแหละ
ครับ รู้มาแล่ตำเปรตไรกูกัน นกกัน หมอครับ
ใช่น้อง
ผมอยากให้หมอช่วยแล่ลูกผมทีดีครับ ลูกผมมันดื้อแรกไม่รู้กว้างแรกคำเที่ยงคำจนว่า
ลูกดื้อวันนั้นเนอะ
ครับ
ลูกป้าว่าลูกชายอ่ะ
ลูก ให้รอยตอบลูกคนไข้กูบ่เนี่ย
ว่าที่ดื้อนั่นลูกป้าว่าลูกชาย
เขาว่าลูกหญิงหรือลูกสาว
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย ลูกไรลูกที่ดื้อลูกไรหรอ
ลูกชายครับ
ลูกชายดื้อนะ
ครับ
ลูกเบ้าไม่ดื้อนะ
ครับวาดหูหักนะครับกู ยิงแล้วยิงเพื่อน
ลูกดื้อวันนั้น
ครับ
ลูกเกิดปีไรอะตัวที่ดื้อ
เกิดปีขานครับ เคยเดินหาปีขาน
แม่เอ้ยเด็กเดือนปีเด็กปีขานแรงไรละน้องเอ้ยดื้อตั้งปีแหละ
ไอ้เด็กปีน้อยไม่ดื้อ
เด็กไม่ดื้อเด็กปีก็ตายนู่นแหละ
ปีโต
ไม่ว่าเกิดได้ปีหนึ่งแล้วก็ตายนั่น
จุดซ้ำนักใจจริงนะครับครู ให้รอยตั้นได้ดื้อปลื้อ
ถูกไหมล่ะนี่มาแล้วถูกไหมล่ะ
โตกแล้วใจใจ แต่จะกันโตกยิง โตกยิงแล้วกับกู ไม่เห็นหลายวันแล้วจนวันก่อนเขายิงเคยไม่อยู่สำนัก
มาติดร่าง
ใช่ได้ติดร่าง
พอดีแต่งเอาบุ้งมาเลยกิน
แต่งก็ใจ
มันนี่ยิงกูละ
ไอ้ยารอบไปเลย กูก็ว่าเพิ่งวิ่งเหลืองรุ่นนี่ นะ
ทำไรทำมวยทำไม
หมอทำคลอได้ไหมจนว่าผมเป็นคลอ
ทำคลอง
ครับ
ได้นะทำคลองก็ได้ทำแคลก็ได้
ไอ้ทำไปไหนแคลล่ะ หมอช่วยทำนายควันให้ผมทีดีครับ
ใครควันล่ะ
ผมควัน
ควันบ่ได้อ่ะ
และคืน
นอนแล้วไหมล่ะ
นอน
มัน
ไม่นอนเนี่ยคุยควันกับใครอย่างนั้นแล้ว
ควันอะเบื่อหรอควันอะเบื่อหรอ
ผมควันว่าผมนี่ขับรถเครื่องครับจึงที่นี่เปือนนั่นตอนตายไปคนเก้เก้ไปย้อนหัวปานตรงกลม จึงในควันว่าผมจำได้ว่าผมมันก็หักตายในควัน แต่ว่าเพื่อนที่นั่งหลังเป็นไม่ตาย
อ๋อดีควันร้ายกลายเป็นดีถ้ามึงควันว่ามึงตายแสดงว่ามึงมันไม่ตายแต่เพื่อนมึงตัวเด่นหนังลังที่ไม่ตายอะไรมันต้องตายเองแล้วมึงควันว่ามึงไปเอาเคยหรอ
ไปกับตื่นนั่นแหละ
ไอ้ยา ไอ้ยา กูแม่นไหมหรอ
มันนี่
ไอ้ยา ไอ้ยา ต่อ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 เดี๋ยวเวลากูทำคลอให้มึงจะแหลมึงทำไมกูกันนะ
ใช่
กูกูแหละกูคลอมึงแล้วมันไอ้ยา คนอื่นก็ลุยไม่ชวนเนี่ย แม่ง เนี่ย ก้มลงก้มลงคุยทำคลอไอ้ก้มลง ก้มลงเลยก้มลง ก้มได้แบบนั้นหรอก้มมาดี ดีก้ม เออนั่นแหละก้ม มึงอยากก้มแรงแล้วกูปลื้อทำถึงหรอ ให้มาอีกให้มาอีก เออนั่นแหละให้
ไม่รู้หมอบาว่ากูควรแล้ว
ตั้งใจนะกูทำคลอให้นะ คุณเป็นคลอน้องอือทำใจเป็นสมาธิอย่าไปคิดไรนะ
กับ
เอออย่าคิดไร ช่องบวกช่องได้เท่าไรหรอ
ได้ที่กับ
กูบอกแล้วว่าอย่าคิดไรปลื้อแล้วอ่ะมึง
ไอ้ไรบานัดแล้วนี่กูพี่ดิ ใต้ห้องเกิดเดินได้ที่แล้ว โบแก่ไต
ตั้งใจตั้งใจหมดทำไม ว่ามือการทิพนิ้วจอตายอิวกิวและแจ้งก็อีไปเลียดมูคนเป็นโครก็ตันเลย พระพายไว้ไว้ปันมาไหว้พระพรหมพระยมพระการจิตวิมานทั้งสี่หน้าว่าโครดีให้ออกไปโครร้ายให้เข้ามา ว่าโครดีให้ออกไปโครร้ายให้เข้ามาลูกไปลูกคาเกิดขึ้นแก่ตัวมานี้ สิ่งใดเป็นสิ่งดีอยู่ในตัวข้าพเจ้าวัดจ้องปันกาวเกิดขึ้นในตัวมานี้พายุแกมีปัดมาในมานี้จิบไว้อุมาริมาอะไรโครดีออกไปโครร้ายเข้ามา อืม ยังชั่วไม่เนาะ
เออเจ้าว่าเบาขึ้นครันนะ
น้ำได้ตายโหง